ค่ะเราไปติดตามสถานการณ์ชายแดนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะชายแดนสระแก้วก็มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างด้วยกันนะคะแต่โดยรวมแล้วทุกอย่างนั้นยังเป็นไปตามแผนแล้วก็ไร้เหตุวุ่นวายค่ะเราไปดูภาพการซ้อมแผนอพยพชาวบ้านกันก่อนค่ะ การฝึกซ้อมแผนอพยพประชาชนในพื้นที่ชายแดนอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะคะก็ได้ดำเนินการสำเร็จตามแผนจำลองสถานการณ์ความไม่สงบโดยมีการอพยพประชาชนจาก 4 อำเภอค่ะได้แก่อำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภอวัฒนานครและอำเภอคลองหาดไปยังศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้วภายใต้การควบคุมการเคลื่อนย้ายและดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเริ่มต้นจากการเปิดสัญญาณเตือนภัยในเวลา 9 นาฬิกาประชาชนได้รับการอพยพโดยรถขององค์การบริหารส่วนตำบลไปยังพื้นที่ปลอดภัย ภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะก็ได้มีการจัดการที่เป็นระบบตั้งแต่การลงทะเบียนผู้พักพิงการจัดพื้นที่พักอาศัยการดูแลด้านสาธารณสุขอาหารและน้ำดื่มพร้อมทั้งการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาแผนอพยพให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นการฝึกซ้อมในครั้งนี้ค่ะได้รับการสนับสนุนจากนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาโดยได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำพร้อมกับยืนยันการบูรณาการทำงานของทุกหน่วยงานที่มีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนว่าภาครัฐมีความพร้อมสูงสุดในการดูแลความปลอดภัย สำหรับภารกิจการเก็บกู้ระเบิดของกองกำลังบูรพานะคะก็ยังคงเดินหน้าตรวจสอบค้นหาวัตถุระเบิดที่คาดว่าตกค้างในพื้นที่บริเวณบ้านหนองย่าแก้วโดยหน่วยได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์พร้อมอุปกรณ์ตรวจค้นค่ะมีรถถากถางหุ้มเกราะ D5 เครื่องจักร GCS 200 เจ้าหน้าที่หน่วยทหารช่างสนาม 7 ชุดและได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติร่วมปฏิบัติการเพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยครอบคลุมอธิปไตยของไทยทั้งหมดทั้งนี้จากการปฏิบัติการในวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ค่ะซึ่งเป็นวันที่ 3 ของการปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพิ่มเติมเป็นชนิดระเบิดอยู่กับที่ PMN จำนวน 2 ทุ่นสภาพพร้อมใช้งานพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 1 นะคะก็ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นวัตถุระเบิดดำเนินการด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทคาดว่าจะยังมีทุ่นระเบิดตกค้างอีกกำชับให้กองทัพภาคที่ 1 ค่ะขอความร่วมมือส่วนราชการสื่อสารให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดจนมวลชนและสื่อมวลชนงดเข้าพื้นที่ดังกล่าวเพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถดำเนินการ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต่อไปค่ะ
ขณะที่บรรยากาศที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีประชาชนที่เดินทางมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์และก็มาให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รวมถึงมีการมอบสิ่งของบำรุงขวัญแก่เจ้าหน้าที่ ทางด้านของคุณกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือคุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองจาน ก็ได้มีการร่วมกันเขียนข้อความให้กำลังใจทหารบนป้ายไวนิลที่ติดตั้งไว้บนตู้คอนเทนเนอร์ที่เตรียมพร้อมติดตั้งเป็นแนวรั้วชายแดนไทย โดยข้อความที่กันจอมพลังเขียนไว้เนี่ยก็เขียนว่าขอให้ทหารตำรวจทุกคนปลอดภัยได้กลับบ้านเจอลูกเมียทุกคน ซึ่งก็เป็นข้อความที่ได้แรงบันดาลใจจากการพบปะครอบครัวทหารที่สูญเสีย ในเหตุการณ์ปะทะช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ประชาชนที่มาร่วมให้กำลังใจก็ได้เขียนป้ายข้อความให้กำลังใจทหารเช่นเดียวกันครับ โดยคุณกันจอมพลังได้เขียนป้ายอีกหนึ่งใบครับอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามบนตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นข้อความที่มีเนื้อหาถึงชาวบ้านเขมรและทหารเขมรโดยใช้คำว่าเขมรสันดานเนรคุณเขียนประโยคนี้นะครับซึ่งเป็นข้อความที่สอดคล้องกับการเปิดเสียงที่ดังรบกวนในช่วง2คืนที่ผ่านมาก็เพื่อที่จะสร้างความรบกวนรำคาญใจให้กับบ้านเปยจันอำเภอโอโจโรจังหวัดบันเตียเมียนเจย ทั้งนี้คุณกันจอมพลังก็มีการกล่าวเสริมเพิ่มอีกนะครับว่าในคืนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนยุทธวิธีในการเปิดเสียงใหม่ โดยจะเน้นไปที่การเปิดประวัติความเป็นมาของบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วรวมทั้งบุญคุณครับที่ฝ่ายไทยเนี่ยได้ดำเนินการต่อ ผู้อพยพตามหลักมนุษยธรรม ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามถึงในเรื่องนักสิทธิมนุษยชนที่จี้ถามถึงรัฐบาลว่าการดำเนินการในเรื่องปัญหาแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ยังปล่อยให้อินฟลูเอนเซอร์เปิดเสียงดังรบกวนต่อเด็กและชาวบ้านเขมรแนวชายแดน ซึ่งคุณกันจอมพลังก็ตอบว่าในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับไทยคำนึงถึงมาโดยตลอดทั้งที่เขมรก็ทำเหมือนกันทั้งการนำเด็กหญิงคนท้องคนชราพระภิกษุสงฆ์ มาอยู่แนวหน้าครับแล้วก็ทำร้ายรวมถึงการด่าทอทหารด้วยแต่ไม่มีนักสิทธิมนุษยชนคนใดครับไปท้วงติงกัมพูชาขณะที่ฝ่ายไทยพอทำบ้างกลับมีนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยลุกขึ้นมาปกป้องชาวกัมพูชารวมถึงได้กล่าวว่าตนเองว่าจะทำต่อไปอีกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ก็จะทำต่อนะครับและหายุทธวิธีที่สร้างสรรค์ให้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเสียงของคุณกันจอมพลังครับ
แล้วคืนนี้จะมีภาษาอังกฤษด้วย นะจะภาษาอังกฤษให้ฟังด้วย นะครับ ที่นี่เนี่ยนะเมื่อคืนที่ ฟังประวัติแล้วมันน่าหดหู่ก็คือ ประเทศไทยถูกสอน ให้รู้จักเรื่องบุญคุณคน ใช่เลี้ยงดูอย่างดีให้แห ให้เบ็ด ไปหาเลี้ยงประกอบอาชีพ นี่ให้อาชีพด้วยนะ แล้วจุดตรงนี้ พระพันปีหลวง มาเยือนค่ายผู้อพยพ ทำตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางในการส่งอาหารเข้าไปช่วยเหลือใจกลางกัมพูชา ตรงนี้ไม่ได้แค่ช่วยคนที่อยู่ริมชายแดนนะ ช่วยคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศตรงจุดกลางๆด้วย เมื่อคืนเราก็เปิดวนให้ฟังซ้ำๆซ้ำๆเหมือนช่วยพ่อแม่กัมพูชาสอนลูกอะนะว่าเป็นหนี้บุญคุณประเทศไทย นะครับนะก็วนไปวนไปเดี๋ยววันนี้ก็จะมีเพิ่มอีก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๋งกว่านี้อีกเนี่ยผมแปลกใจนะ นักสิทธิ์เนี่ย เก่งแต่กับคนไทย นักสิทธิ์ไม่เห็นเก่งกับเขมรบ้างเลยเขมรอุ้มเด็กมาเอาคนท้องมายืนหน้าแนวเนี่ย ไม่บอกเขมรบ้างอะ เก่งแต่กับคนไทย วันนี้คนไทย นะต้องรักษา เขมรใช่ไหม แล้วเห็นสภาพคนไทยที่อยู่เขมรไหมนอนอยู่ข้างถนนน่ะเขมรรักษาไหมโลกสวยบางทีเกินไปอ่ะมันก็ไม่ได้ผลนะคนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำอ่ะ นะนักรบห้องแอร์ผมก็เป็นได้ผมมานั่งอยู่ในห้องแอร์ผมพิมพ์คีย์บอร์ดผมนั่งด่าเจ้าหน้าที่คนทำงานก็ได้ แต่ผมไม่ทำผมมาช่วยกันทำชาวบ้านทุกคนเนี่ยนอนอยู่บ้านก็ได้ทุกคนเขามาช่วยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ นะครับโลกสวยผมก็ทำได้ผมพูดเท่ๆผมก็ทำได้ผมพูดตามหลักการผมก็พูดได้ นะแต่วันนี้ เราลองดูดิเราล่อนกระดาษไปอ่ะเขมรพลาดไหม ไม่พลาดนะ แต่วันนี้พอเปิดเพลง2 วันพลาดไหม ผู้ว่ายังไม่ได้นอนอ่ะผู้ว่าเขมรยังพลาดอ่ะ นะคอมเมนต์นี่ถล่มก็ไปถึงผู้นำเขมรไม่รู้เท่าไหร่
ทางด้านของพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์และผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาก็ได้พูดถึงการประชุม RBC ของกองทัพภาคที่1ที่ถูกยกเลิกเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาครับไม่ตอบรับข้อเสนอจากแม่ทัพภาคที่1แต่อย่างไรก็ตามนะครับกองกำลังไทยก็ยังคงดำเนินการอย่างจริงจังครับในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากแผ่นดินไทยโดยไม่สนใจการขัดขวางจากฝ่ายอื่นครับสำหรับการผลักดันกัมพูชาตามกรอบที่ประชาชนกำหนดในวันที่ 31 ตุลาคมพลตรีเบญจพลบอกว่าการดำเนินการจะเป็นไปตามสถานการณ์นะครับก็จะไม่เจรจาแล้วครับถ้าหากฝ่ายกัมพูชาขอเจรจาใหม่ต้องมีความจริงใจก่อน ในเรื่องซาวผีเนี่ยที่ได้เปิดขึ้นพลตำรวจตรีเบญจพลนะครับบอกว่ามีความจำเป็น เพราะว่าช่วยให้ทหารเนี่ยตื่นจากความเหนื่อยล้าในการเฝ้าระวังชายแดนพร้อมกับยืนยันครับว่าทางกองทัพจะดำเนินการต่อไปอย่างเข้มแข็งและไม่มีการย่อท้อจากการร้องเรียนของฝ่ายตรงข้าม บอกว่าจะร้องก็ร้องไปนะครับผมทำในแผ่นดินไทยของผมผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเฝ้ายามอยู่ก็มีความเหนื่อยล้าผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารตื่นแล้วจะทำไมนะไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยนะครับก็มาทำบ้านผมแผ่นดินผมอยากจะฟ้องอะไรก็ฟ้องไปผมไม่แคร์เรื่องนี้นี่คือเสียงที่พล ตรีเบญจพลได้พูดไว้นะครับ
ค่ะแล้วก็ในเวลาต่อมานะคะเวลา 19 นาฬิกาค่ะที่บ้านหนองจานจุดตรวจที่ 40 ค่ะบรรยากาศพลบค่ำเริ่มมีความเคลื่อนไหวนะคะเมื่ออินฟลูเอนเซอร์ชาวแคเมรูนไดมอนด์ แล้วก็ทีมงานจากเกาหลีใต้นะคะก็ได้เดินทางมาทำพิธีไล่ผีด้วยนะคะโดยได้เตรียมอุปกรณ์และ สร้างบรรยากาศยามค่ำคืนให้มีสีสัน จากนั้นนะคะเสียงจากเครื่องเสียงที่ติดตั้งห่างไปประมาณ 900 เมตรนั้นก็เริ่มดังขึ้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ช่วงสงครามค่ะ โดยมีการใช้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษากัมพูชาอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้เสียงดังจาก แต่ว่าการสังเกตการของผู้สื่อข่าวนะคะ เสียงนั้นไม่รบกวนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนแต่อย่างใดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทางการจอมพลังพร้อมกับทีมงานมูลนิธิการจอมพลังช่วยสู้ค่ะ ก็ได้เดินทางมาที่บริเวณแนวชายแดนบ้านหนองจาน ซึ่งก็ติดกับบ้านเปรยจันทร์อำเภอโอโจโรจังหวัดบันเตียเมียนเจย เพื่อดูการติดตั้งรถเครื่องเสียงและยังได้เปิดเผยถึงการนำหนังกลางแปลงมาฉายที่บ้านหนองหญ้าแก้วด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหนังประวัติศาสตร์สมัยสงครามที่ทหารไทย แล้วก็คนเขมรนั้นได้ชมร่วมกัน โดยการจอมพลังได้กล่าวนะคะว่าการจัดการในครั้งนี้ค่ะทำให้เสียงจากเครื่องเสียงที่นำมานั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ก็คาดว่าจะทำให้ผู้ฟังจากฝั่งกัมพูชานั้นเข้าใจเนื้อหาอย่างชัดเจนขึ้น พร้อมทั้งพูดถึงกรณีที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาว่าไทยละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยกล่าวว่าคนเขมรเข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชนมากแค่ไหนนะคะ เมื่อพวกเขาใช้เด็กหญิง ผู้หญิงแล้วก็คนชรามาเป็นแนวหน้า ด่าทอและทำร้ายทหาร รวมถึงกรณีที่มีคนเขมรจำนวนมาก เดินทางมาทำอาชีพขอทานในประเทศไทยค่ะ
ตอนเอาไม้มาฟาดทหารไทยไม่เห็นกลัวเลยนะ
อืม
ฮึกเหิมเลยนะเห็นคนท้องมาอยู่ข้างหน้าเลยนะเห็นเขมรเอาคนท้องอุ้มเด็ก ไม่กี่เดือนนี่มาฟาด ทหารเลยนะพระเพอะนี่ออกมาเต็มไปหมดเลยนะ แต่ไม่รู้พอได้ยินเสียงเพลงนี่อ่อนแอเลย
อืม
นะได้ยินเสียงผีนี่อ่อนแอเลยวันนี้เห็นไหมมานั่งขอทานอยู่ในประเทศไทยใจกลางเมืองใช้อะไรครับใช้เด็ก ผมเคยเจอขนาดว่ามีลูกหลายคนให้ลูกออกมาขอทานพ่อแม่นอนอยู่บ้าน
อืม อืม
นะแล้วเราก็เคยเมตตาให้ข้าวให้น้ำเด็กพวกนั้นด้วยนะ วันนี้ เราประเทศไทย เคยช่วยเขมร วันที่เขมรลำบากนะให้อาหารให้น้ำกับคนกัมพูชาเป็นล้านๆคนที่หนีมาอยู่ตรงนี้
อืม อืม
นะวันนี้ไม่ได้สำนึกเลย นะครับเราอะนึกถึงหลักมนุษยชน เราช่วยเขาในวันที่เขาจะต้องถูกสังหาร เราช่วย เนี่ยการตอบแทน เนี่ยการตอบแทนคนที่ช่วยคุณน่ะต้อง มองตัวเองไหมว่าคุณรู้จักหลักมนุษยชนไหมเราไม่เคยเอาเด็ก ไม่เคยเอาพระหรือคนท้องไปยืนประจันหน้ากับทหารหรือตำรวจนะต้องมองตัวเองก่อนพูด